สิบสี่สิบห้าปีแล้วรถผมก็วิ่งในตอนนั้นก็วิ่งร้อยสี่ร้อยห้าแล้วนะ
มึงรีบมึงไม่ไปตั้งแต่เมื่อวานวะ
ก็คือ
เออมึงรีบทำเป็นรูปไม้เนี่ยเป็นรูปตีระเบิด
โคตรเร็ว เออ
เป็นเข็มวัดรอบงี้ได้
แล้วข้างล่างเป็นหน้าเมีย
เอ้ยแล้วไม่แล้วแล้วเวลาถึงเลสไลน์อ่ะไอ้แอ
ได้ได้
เฮ้ย
มมึงได้เลย
ตกใจเลย
ดากอนโซล่า ทำไมกูจำไม่ได้วะ TruckFest ครั้งที่สองงานรวมพลรถบรรทุกซิ่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพร้อมกับคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังกิจกรรมโชว์คู่เชง เสาร์ที่สองธันวาสนามดากอนโซล่าพาร์คราชบุรีเข้าชมฟรีพี่บีมาเองวะ อ้าวพี่บีไง เอ็ม ที บี ด้วย แล้วบอกรถรถบานปลายไป โอ้ยเชี่ย
มึงถ่ายกับหมามาเดี๋ยวก็ on YouTube ไม่ได้
ไม่ได้บ้าไม่ได้มันผิดกฎ
นี่ Facebook โดนก่อการร้ายแล้วมึงยังจะเอา
ถ่ายกระโปรงหมา
YouTube เรา ติดเรทอาร์กระโปกหมาอีกเหรอ
ไม่ได้ตูน
มันด่ามึงกับหน้าหมา อ่าง่วงก็ไปนอนบ้าน เอาเปิดรายการ
อากาศสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เออ ให้มันตื่นเต้นเร้าใจ
เราอยู่กันที่
ดี ดีดีดี
เอ็ม ตีนระเบิด
อืม
วันนี้เรามาในนามของ จี ที
เหมือนเลเวลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
งานจี ที เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีงาน จี ที Truck Fest ครั้งที่สอง ที่สนามดากอนโซล่า
ฟังฟังฟัง
พาร์ค เออ
จี ที Truck Fest ครั้งที่สองนะครับที่สนามดากอนโซล่า พาร์คนะครับนี่เห็นไหมดากอนโซล่าพาร์คนะครับเสาร์ที่สองธันวาคมก็เป็นงานรถสิบล้อสนับสนุนด้วยผลิตภัณฑ์ยางรถสิบล้อ
อ่า ใช่
จี ที ครับสวัสดีครับ
ครับ พี่เขาคงงงเนอะ
งงเลยเดี๋ยวพาทุกคนมาอยู่ที่
เอ็มตีระเบิด
เอ็มตีระเบิดมีคอมเมนต์มาเยอะ
โอ้เยอะเยอะ
คอมเมนต์มาเยอะ
อยากให้เรามาถ่ายรถบานปลาย
บอกว่าเออมาถ่ายรถบานปลายพี่เอ็มหน่อยครับพี่เอ็มแรงอย่างนั้นพี่เอ็มแรงอย่างนี้วันนี้พี่เอ็มป่วยนะครับวันนี้ขอปิดรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อืม เออ ครับ สวัสดีครับ
พี่เอ็มสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
คันนี้เหรอคันนี้คันแข่งคุณเหรอ
ไม่ใช่ครับคันนี้รถลูกค้า
แล้วคันแข่งคุณคันไหนไหนคุณชี้ก่อน
นี่คันน้ำเงินนี่
คันนี้
นี่
เรายังไม่ให้ดู
ใช่
ทางบ้านเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะ
เยอะมากให้เรามา
พี่โก้พิเช่ครับไปหาพี่เอ็มตีระเบิดหน่อยพี่โก้พิเช่ครับไปหน่อยของดีราชบุรีพี่โก้พิเช่ไปหน่อยวันนี้มาตามคำขอแล้วนะ
อืม ใช่ อืม อ่า ถ้าไม่ดูนะ
มาถ้าไม่ดูจะเตะปากเขาให้ด้วยเออดูเสร็จแชร์ด้วยแชร์เสร็จกด
<laughs>
subscribe ด้วย
เออ
แม่งดูอย่างเดียวพี่ครับกดแล้วครับสองครั้ง
เออ
นั่นแน่คนดูกวนตีน
ล่าสุดบอกมาแล้วกดไปผมกดให้พี่สี่ครั้งครับ
อ่า สี่ครั้งก็เท่ากับสองไอ้เหี้ย มึงต้องกดสามนี่เลขขี้เออพี่เอ็มครับ
<laughs> เออ ตัวเล็กๆก็
ครับ
คนรู้จักในวงการพี่เอ็มตีระเบิด
ใช่
ถามพี่เอ็มก่อนก่อนจะเป็นฉายาพี่เอ็มเป็นใครทำไมมันถึงมาทำสิบล้อไหนเล่าประวัติคร่าวๆมาให้ฟังหน่อย
เริ่มแรกเลยก็ขับรถรับจ้างนี่แหละครับ
นี่ครับตัวจริงจริงๆ ครับ
อืม
แล้วก็แบบ
นายเฮียๆอย่างเงี้ยแหละครับ
ขับไปทำไปก็คือชอบแต่งรถอยู่แล้วแต่ผมทำไม่เป็นนะแต่ว่าที่ไหนแรงที่ไหนดีก็ไปทุกที่
อืม
เดี๋ยว
อืม
ทำ
คือเข้าใจแต่งรถคือ
ครับ
ขับรถอะไรสิบล้อ
สิบล้อหกล้อ
หกล้อไง
<laughs> หกล้อแต่อยากให้มันแรงไง
เออที่ไหนแรงก็ไปไงโก้ไม่
มึงต้องเป็นคน
อ่าเนี่ยแรง
มึงต้องเป็นคนประเภท
เห็นยากเลย
มันก็ไปไปไป
ไหนวะ
เออ
ไปทุกที่อะไปลองทำลองอะไรเงี้ย
เออ
นึกว่าขับกระบะ
เฮ้ยไม่ครับ
อ๋อผมขับกระบะครับพี่โก้ขับกระบะครับผมที่ไหนแรงที่ไหนดีก็ผมก็ไปเข้าใจ
เออ เออ
แต่นี่มันขับหกล้อใหญ่เพื่ออะไร
ครับ
รีบ
ก็แค่ชอบชอบไม่ใช่ตอนนั้นเราไม่มีกระบะอะ
อ๋อ
ก็เริ่มเริ่มโตก็เริ่มได้ทำงานได้ขับรถอย่างนี้เลย
รถเป็นของเราหรือรถเป็นของเถ้าแก่
รถของของพ่อ
รถของคุณพ่อ
อ๋อของพ่อ
ครับคันแรกเลยคือรถของพ่อ
เป็นกิจการของทางบ้านมาเลย
ครับ
อ
อ๋อ
เป็นกิจการของทางบ้าน
ืม อ่า
ก็เลยเอารถของคุณพ่อ
มาทำ
อ่า
มาทำ
อืมแล้วก็ใช้งานด้วย
ยังอยู่ไหมคันนั้นอ่ะ
ใช่ไง
อยู่ครับแต่ตอนนี้กลายเป็นรถสไลด์ไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อ่าทำเป็นรถสไลด์ไปแล้ว
แล้วพ่อรู้ไหม
พอถ้าตอนที่เริ่มทำเนี่ยเขาเสียไปแล้วแต่ตอนที่เขาอยู่เนี่ย
อ๋อ
เขาไม่ให้แต่งเลยนะ
อ๋
เคยเคย
อะไรก็ไม่ได้
อ
ไม่ได้คือเก็บเก็บเก็บตังค์ตอนนั้นพ่อมีฟอร์ดคันหนึ่งเก็บตังค์เอาตังค์เอาฟอร์ดพ่อไปโหลดตอนเช้าตกตอนเย็นปุ๊บพ่อเตะเอารถให้เอารถไปโหลดขึ้นเลย
อ่า อ่า อ่า
กระบะพ่อนะกระบะอ๋
ก็ว่า
โอ้โ
อ
<laughs> ได้
ห
คือพ่อมีกระบะฟอร์ดคันหนึ่ง
เขามาเขามาชอบ
เออ
เขามาชอบไปแต่งรถ
เอาไว้ใช้งานในครอบครัว
อ่า
อยากแต่งซิ่งอ่ะ
อ่าอยากเอาไปโหลดอยาก
อันนี้เด็กวัยรุ่น
เออ
เด็กอยู่
พ่อนอน
อ่า
เออ
รอให้ชักแหนบออก
เออ
อ่า
นะ
ตอนเช้าตอนเช้า
อ่าปั๊บปั๊บแอปเลย
อ่า
ใช่
แอป
เตี้ยเลย
ตอนเช้า
เลยล้อแม็กตีใส่กระทะเลยแอปเลยพอเตะหน้าเขาให้
เออ
ตอน
ช้อน
เรียบร้อย
เย็น
ตะแกรง
เย็นสูงเหมือนเดิมสูง
ส่งเหมือนเดิมเอารถ
พ่อไปทำเอง
เอาพ่อให้ผมเอาไปทำด้วยโดนเตะด้วยแล้วให้เอา
โอ้
บอกมือเอาไปใช้เหมือนเดิม
รถกลับไปทำเหมือนเดิมด้วย ใช่
โอ
ก็เลยก็เลยเก็บกดไม่แต่
้
พอ
โดนเตะกระบะไปแล้วก็ไม่ควรก็ต้องกลัวเอาสิบล้อไปแต่งคราวนี้ก็โดนเตะ
เออ
แกไม่แกไม่ชอบเลยครับ
อีก
เออไม่ชอบรถ
ไม่ชอบเลย
แปะสติกเกอร์นี้พ่อโกรธไหม
แต่งเลย
ถ้าสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เล็กๆน้อยๆแกไม่ค่อยว่าอะไร
อ๋อคือลอกได้
อืม
ครับ
แกะ
อืม
แต่ถ้าไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับรถแรงหรือว่าอะไรที่มันแบบดูแล้วมันใช้งานลำบากอะแกไม่เอา
ได้ อย่าง
แกชอบ
อ๋อ
แรกที่แต่งสิบล้อคันนั้นอะอย่าง
เดิม
เออ
แรกที่เอาไปแต่งโดยไม่บอกพ่อเลยคือทำอะไรจำได้ไหม
ๆแต่แต่ตอนที่ทำครั้งแรกตอนนั้นอะพ่อเสียแล้ว
อ๋
อ๋อ
อ๋อพอพ่อ
อ
พ่อเสร็จแล้วอืม
เสียแล้วทีนี้ก็เต็มที่เลย
ไม่เป็นไรคุณพ่อฟังอยู่ข้างบนพ่อจะได้รู้ครับคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อมุก
พ่อมุกครับพ่อมุกอยู่บนสวรรค์พ่อมุกเสด็จรับฟังลูกชายคุณพ่อครับชิ้นแรกคุณพ่อฟังนะ
เออ
อืม
ชิ้นแรกที่แต่งสารภาพตรงนี้เลยพ่อไม่รู้วันนี้
เออ
ก็เริ่มเริ่มทำเริ่มทำแต่ทีแรกเลยคือเปลี่ยนคันเกียร์ก่อนเพราะรถรุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็นคันเกียร์ยาวๆเป็น
พ่อจะได้รู้ด้วย สูง
อ่
คันเล็กอ่ะ
อะเนี่ย
า
สูงเลย
เฉียวหัวเฉียวหูเฉียวหู
เวลาออกหนึ่งได้ไส้ซองทีปุ้งเข้าไปยันคันโซลเงี้ย
อ่าไปวิทยุมือแตกอีก
แล้วก็เปลี่ยนอ่ามือมือแตก
อ่า
เปลี่ยนออกเป็นคันเกียร์สายแล้วก็มาเปลี่ยนคันหน้า
อ่า อ่า
คันหน้าให้เป็นหกน็อตใหญ่เพราะคันเก่าจะเป็นห้าน็อตมันจะเป็นคันแคบๆไง
อ่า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 เป็นคันหน้า
เปลี่ยนคันหน้าแล้วก็มาเปลี่ยนเกียร์เป็นหกเกียร์เพราะของเดิมเป็นห้าเกียร์
พอฟังนะ ห้า speed เป็นหก speed อันนี้พ่อยิ้ม อันนี้พ่อยิ้มอันนี้พ่อคือเฮ้ยลูกชายกูเนี่ย
ช่วยได้ช่วยได้ เออ
ทำมาหากินเข้าใจละเรื่อง
เออ
ครับ
performance พ่อไม่ว่า
อืม
แต่คันเกียร์
อ่าฮะ
พอฟังนะ ถ้ามันสับเบาๆมันก็ไม่โดน
มันไม่ มันยาวมันเป็นคันเล็กไง
อ่ายาว
เออ
เราใส่ไว้แล้วไม่ชนคอนโซล
มันยาวมันยาวมันยาวไม่แต่ที่แต่ที่ฟังมา มันก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ
ไม่เพิ่งมา
อืม
มันก็แค่เออ
มามาเริ่มทำตอนหลังจากเครื่องธรรมดา
อืมอืมอืม อืม
อ่ะฮะ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเครื่องเทอร์โบ
ควบคู่กับการขนของไปด้วย
ก็ทำทำแรงด้วยแล้วก็วิ่งงานด้วยครับ
อ่ะแล้วคำถามผมถามต่อในเมื่อทำแรงแบบนี้อัตราการกินน้ำมันมันก็เยอะดิแล้วมันจะคุ้มค่าขนได้ไงอ่ะ
อืม
อืมแต่ถ้ามันมันมันแรงถ้าถามผมรถแรงกับรถไม่แรงเพราะว่ารถไม่แรงกินมากกว่าเพราะเราต้องเข็นคันเร่งตลอดเวลาแต่ถ้ารถมันแรงถ้าเรารู้จากการขับขี่เนี่ยผมว่ามันจะกินน้อยกว่าที่รถมัน
อ๋อ
ไม่ต้องเยอะมัน
ไม่แรงนะ ใช่ไม่
อืม
ถ้าเครื่องเดิมเนี่ยมันต้องโอ้โหต้องเทคต้อง
ต้องเยอะ อ่าต้องใช่
เหยียบนิดนึง
ส่ง
ใช่ครับผม
มันก็ไปแล้ว
ใช่
แล้วบางจังหวะขึ้นเขาเนี่ยแม่งเจอรถเล็กตัดหน้าเจอเพื่อนเจอเพื่อนร่วมทางสิบล้อเหมือนกันช้า
ใช่
อ่า
แม่งเราก็ต้องเข็นรอบขึ้นไป
ใช
ใช่ครับ
อีกรอบ
่
ผม
ก็สูงตลอด
ใช่
อืม
บางทีเครื่องไม่พังเกียร์ระเบิดแทนอีก
ใช่ครับผม
อืมอืมอืม
อ๋อก็เลยไปเครื่องแรงจะได้เปรียบกว่าในมุมมองของพี่เองมันไม่ต้องเทคยาว
อ่า อ่า
ใช่
ถ้าเจอ slow บนเขา
อ่า
มันก็สามารถขยี้แล้วออกขวาแซงได้
ครับ
อ่
เลย
ใช่ครับ
อ๋อได้เปรียบเสียเปรียบคนละหมายกันอ่ะ
า อืม
ครับ
อาจจะกินน้ำมันมากกว่านิดนึง
อืม
ครับ
อืม
หรือเท่าการตอบสนองดีกว่าอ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 ่าแต่แลกด้วยการที่ต้องจ่ายตังค์ในการวาง
อ่า แล้วถึงเร็วกว่าไหม
ใช่ครับ ย้อนเวลาก็ไปสิบประมาณสิบสี่สิบสี่สิบห้าปีแล้วรถผมก็วิ่งในตอนนั้นก็วิ่งร้อยสี่ร้อยห้าแล้วนะ
โอ้โห
ร้อยสี่สิบนะรถหนักๆอ่ะก็คือ
มึงมึงรีบมึงไม่ไปตั้งแต่เมื่อวานวะเออมึงรีบมึงก็ออกก่อนกำหนด
โอ้เร็วเลยนะ โลร้อย
ก็คือ
ก็ได้
สี่ร้อยห้าที่แรงนะ
ก็ร้อยตอนนั้นอะวิ่งคือใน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  body คือเครื่องสี่สูบสี่พันแปดร้อยซีซีกับร้อยห้าสิบแรงอะ
เออ
มึงขับสิบล้อมึงวิ่งร้อยหก
หกล้อหกล้อหก
หกล้อ
หกล้อใหญ่
ล้อ หกล้อใหญ่เอ้ยหกล้อแบบอ่ะหกล้อใหญ่
โอ้โห
ก็มึงวิ่งร้อยหกนี่กูต้องเนอร์ตามมึงเนี่ยเอ็ม
<laughs> ก็คือก็คือสิบกว่าปีแล้วคือวิ่งได้แล้วร้อยสี่อะตอนนั้นอะ
อ่ะเข้าใจ
เออ
คือทำตั้งแต่ตอนนั้นเลย
แต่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 ตอนที่วิ่งเนี่ยมัน full load ปะตอนที่แบบร้อยสี่ร้อยหกอะ
ติดรถหนักเลยรถหนักเลยเอา
รถ full load
รถหนักแดงเอารถหนักแข่งกับรถเบาด้วย
โอ้โห
แดกรถเบาด้วย
แดงรถเบาด้วย
แล้วตอน
ไฟแดงปากท่อเรานี่แหละแต่ไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นรถใคร
อ่า
เออ
แล้วตอนแล้วตอนตอนเอาของออกหมดเลยรถเปล่าเหมือนกันรถเราเปล่า
อารมณ์เหมือนแบบ
ไม่วิ่งสองร้อยเลยอ่ะ
ไม่ถึงไม่เครื่องมันเล็กมันได้แค่นั้น
มันก็เท่าเดิมแต่เร็วขึ้นกว่าเดิม
เท่าเดิมแต่มันขึ้นไวกว่าเก่า
เออ
อ๋อ
ได้สุดแค่นั้น
ครับ
พอข้ามตรงนั้นมาทำงานไปขนของไปผมถามว่าดิวิถีการเป็นเป็นคนขับรถขนของแบบนี้รูทีนชีวิตมันเป็นยังไงอยากรู้อะ
เริ่มแรกเลยที่มีตังค์แต่งรถก็คือวิ่งทุเรียนครับผมเข้าคิวก็เข้า
ไม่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 
เข้าคิวรถรับจ้าง
อ๋ออ่าอ่านึกออก
อ่าเข้าคิวรถรับจ้างที่จันทร์
แล้วก็สวนคุณเชษฐ์
อ่า
ถึงฤดูเก็บเกี่ยวต้อง
อ่า เอออ่าอ่า
เขาก็
ส่ง
ประมาณนั้น
จะจ้าง
เขาก็จะมาหา
เขาจะจ้างคิวหารถ
ใช่
คิว
ใส่ทุเรียนลงไปทางมาเลประเทศมาเล
นั่นคืออาชีพแล้วถ้าไม่มีงานนะต้องรอมีงานทุกวันเลยไหมผมอยากรู้
ก็คือที่ ไม่ช่วงนั้นมันเป็นเป็นเป็นช่วงสามเดือนทุเรียนหน้าทุเรียนก็ประมาณสามเดือนสี่เดือน
หน้าทุเรียน
อืม
อืม
ถ้าไม่ได้วิ่งทุเรียนก็จะวิ่งปุ๋ยที่บ้านที่ตามตามแถวบ้าน
เดือน เขาก็จะมาจ้างเรา
ขี้วัวขี้หมูมืออันนี้เราต้องไปซื้อแล้วก็ไปขายให้สวนทุเรียนที่จันทร์อีกทีหนึ่งในตอนนั้นนะ
อ๋อ
อ่า ขึ้นเองลงเองในตอนนั้นที่ทำอยู่
โห
อยากรู้ไงเพราะเราไม่ได้มีอาชีพแบบนี้
ครับ
อืม
ใช่ไหมแต่ก็เกี่ยวกับรถเราด้วยถูกไหม
อืม
ครับ
ว่ารถเราประเภทไหนถูกไหม
วิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างที่
แต่อาหารสดไม่ได้
อาหารสดไม่ได้ไม่ได้วิ่ง
อ่าเพราะมันต้องเป็นตู้เย็นอย่างงี้ป่ะ
อืม
ใช่ประมาณนั้น
อ่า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 
จะวิ่งทุกอย่าง ของเบตเตอร์เลตพวกอะไรเงี้ย ส่วนมากตอนนั้นจะลงไปใต้อย่างเดียว
อ่า แปลกที่สุดที่เคยรับจ้างขนครับเอา
ไปจอดตรงไหน
แปลกๆ
แปลกๆอ่ะแปลกๆเออ
เพื่อนไปจอดตรงไหนเพื่อนกำลังเกลียด
เออเออขนอะไร
อ่าอะไรอ่ะ
ขนไก่อ่ะขนไก่ที่เขาทำไก่แล้วใช่ป่ะแล้วเราก็ถอยหลังรถเข้าไปหลอเงี้ยแล้วขนไก่มันก็ไล่ลงมาตามสายพานอ่ะ ที่
เอาไปทำไม้ขนไก่
เฮ้ยขนไก่สดๆเลยอ่ะ
แล้วเอาไปทำอะไรอ่ะเขา
ผมเอาไปลงที่มหาชัยผมไม่รู้ว่าในโรงงานนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
ขนไก่
ขนไก่ที่ถูกถอนอ่ะ
อ่าขนไก่ที่ทอดแล้วอ่ะ
อ่าอ่า
ที่ถูกถอนอ่ะ
ทุกๆทอดแล้วอ่ะแค่สดๆนะคือรถมาแล้ววิ่งวิ่งสวนกับเพื่อนที่แถวชุมพรนะแค่วิ่งสวนนะกินมันตุ่มเลยกินคือแบบโหจอดตรงไหนก็มีแต่คนเขาไล่ไปอ่ะเนี่ยคือพีคสุดแล้วที่กระทุกหมาคือ
อ่า
กลิ่นมันเหมือนโรงโรงงานอาหารสัตว์ป่ะ
ขนไก่อ่ะ เหมือนของ
มันเหมือนของเน่าอย่างนี้เหรอ
ผมไม่รู้ว่า เออมันเหมือนของเน่าอ่ะโคตรจะเหม็นเลยทั้งๆที่ว่าเพิ่งขึ้นมานะถึงขนาดแบบว่าเติมน้ำมันไม่ได้ต้องเอารถจอดไปข้างถนนแล้วหิ้วกระหลอนไปเอาน้ำมันมาเติมรถเขา
โอ้ เหรอ ฮะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มาให้เข้า มันเหม็นอ่ะ
โอ้
แล้วลงเสร็จปุ๊บนะ รถจนว่าจะให้เหม็นเป็นเดือนอ่ะเพราะว่าน้ำขนไก่มันเข้าไปมากอยู่ใต้กระบะไม้
มันซึมมันก็คือเลือดอ่ะอ่ามันก็คือเลือด
เออ
เออเขาอยู่ใต้กระบะไม้ผมก็ไม่กล้าวิ่งไปไหนเลยเขาไปขึ้นทุเรียนที่หลังสวนเที่ยวหนึ่งเขามาให้ขึ้น
อ่า กินติดทุเรียนเขาอีก อ่า
เออ
ให้รถออกมาผมขับรถกลับบ้านเลยโมโห ครั้งเดียวเลยโหเครียดเลยอะ
แล้ววิ่งกี่เที่ยวขนไก่
เที่ยวเดียวไม่ไปเลย
เที่ยวเดียวโอ้โห
แล้วเขาบังคับให้ผมขึ้นเพราะว่าเอาของเขาลงไปทางใต้แล้ว
เหรอ เออ
แล้วขากลับเขาบังคับให้ผมขึ้นขนไก่มา
เออ
โหเครียดเลย
ตีรถเปล่าก็ไม่คุ้มเราก็ต้อง
ใช่ต้องยอม
ของไงแต่เราไม่รู้ว่าขนอะไร
เออ
ใช่แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเหม็นขนาดนี้โห
เออ
เพื่อนๆที่รู้นะ
<laughs>
ร้านข้าวก็
ครับดู YouTube อยู่
เออ
อืม
เม้นข้างล่างเลยว่าอ๋อพี่ครับพี่เอ็มครับขนไก่เขาเอาไปทำอะไร
คอมเมนต์มาหน่อย อยากรู้อ่ะ เออ
อืม
ช่วยตอบกันทีไขข้อ
เอออยากรู้
แต่แต่
ข้องใจ
อยากรู้
ผมผมผมเขาให้ผมไปลงในโรงงานแต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรเต้
หน่อยวะ ผมว่า
เออ
เต้อาประมาณนั้น
ผมว่าทำอาหารสัตว์
ประมาณนั้นเหมือนเหมือนจะอาหารสัตว์อะ
เออ เออได้กี่บาทเที่ยวนั้นได้กี่บาท
กิน โหพี่ห้าพันเอง
ห้าพัน
จากจากจากพัทลุงอะ
ห้าพันลงค่าน้ำมันป่ะ
ค่าคือค่าไปเราเราเราได้หมื่นหมื่นห้าแล้ว
ขาไปหมื่นห้า
อ่า
ค่ากลับได้อีกห้าพัน
ตีอาตีป่าได้ห้าพัน
อืม
ไปกลับตีว่าสองหมื่น
อืม
อ่า
น้ำมันไปกลับก็เป็นหมื่นเนาะ
อืมได้ไม่คุ้มเสียอะ
ได้ไม่คุ้มเสียด้วย
แสดงว่าอาชีพนี้ในประเทศไทยไม่ได้มีไม่ได้ไม่ไม่น่าทำอ่ะ
โหพี่อาชีพอาชีพวิ่งรถนี่มันเหมือนแบบว่าคนเขาไม่ค่อยมีงานมีการทำอะไรถ้าถ้าคนที่เขามีงานการทำเขาจะไม่มาวิ่งรถหรอกมันไม่เหลือ
อืม
รถฟ้ามทีโคล้มทีก็ถึงชีวิตแล้ว
อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยนะ
อืม
ผมว่าเท่าแก่
มันไม่เหลือ
หรือทุกๆคนนะนะ
ถ้าเขามีทางเลือกผมว่าเขาทำอย่างอื่นอยู่แล้ว
ควรจะเพิ่มสตังค์ให้กับอาชีพ
อืม ใช่
ครับ
การขับรถขนของนะแต่อันเนี้ยก็ต้องมองอีกมุมด้วยนะถ้าเขาเพิ่มให้คนที่เป็นคนขับเนี่ยก็ต้องก็ต้องรักษากฎกติกา
อืม อืม
มารยาท
ครับ
ของบริษัทด้วย
ใช่ อืม
แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการขับขี่ด้วย
ครับ
อืม
ถูกป่ะแต่อันเนี้ยสิ่งหนึ่งผมว่าการเปลี่ยนแปลงอ่ะไม่น่ายากถ้าจำนวนผลตอบแทนอ่ะแม่งโอเคหนึ่งคือเสี่ยง
เสี่ยง
สุขภาพสติ
โอ้โหแน่นอน
ใช่ทุก
จิต
อยู่แล้ว
อย่างเลย
พังหมด
ใช่ทุกอย่างเลยอ่ะ
เออแล้ววิ่งรถกันทีที่ผมทราบสิบล้อที่วิ่งกันเนี่ย
ทุกอย่าง
ไม่ได้กลับบ้านกันเป็นเดือนนะ
ใช่
อืม
พอทำทำท่าจะเหลือมันก็ไอ้นู่นพังไอ้นี่พัง
ต้องซ่อมตลอดเวลา
ยัง อะไรเงี้ยมันเสีย
อืม
ต้องเป็นรถเถ้าแก่เท่านั้นที่ตี
ใช่
ใช่
เปล่ากลับได้แต่ถ้าเป็นรถส่วนตัวตีเปล่ากลับก็ไม่คุ้มก็ต้องไป
อืม อืม
ใช่
ร่วมคิวกับเขาเพื่อหาอะไรกลับ
ใช่ หาของกลับ
อืม
ในโซนที่เราอยู่อาศัยหรือใกล้เคียง
ใช่ใช่
ครับ
ถึงจะคุ้ม
อืม
อาชีพนี้ผมว่า ต้องเพิ่มมาตรฐานเพิ่มเงิน ให้กับพวกพี่เขาหน่อย
อืม
ตอนนี้ที่บ้านยังทำสิบล้ออยู่ไหมครับยังทำคิวอย่างนี้ไหม
เพิ่มไม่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 ได้ทำแล้ว
ไม่
ไม่ทำแล้ว
ตอนนั้นผม
ทำแล้ว
ตั้งแต่ ผมได้ทำรถคือวิ่งไม่เหลือก็คือหยุด
หยุดเลย
อืม
พอหยุดหยุดพักพับหนึ่งมาช่วยแฟนขายผักก่อน
เออ
ต้องปี
อืม
แล้วรถอะให้ลูกน้องขับ
อืม
พอให้ลูกน้องขับปุ๊บก็ไม่เหลืออีกผมก็เลยเปิดอู่รับทำเรื่อยๆแล้ว
อืม
ทำเรื่อยๆแล้วแล้วก็เอาพอมาลงปุ๊บก็เอารถคันนั้นอะไปต่อเป็นท่าสไลด์เลยไว้สไลด์รถ
อืม
หกล้อ
เข้าอู่เนี่ยครับ
หกล้อรถเพื่อนๆที่เสียกัน
ครับเนี่ยรถอ่าอ่าที่เสียเงี้ยก็เข้า
อืมอืมอืม
อ่ารถวิ่งงานเสียก็สไลด์ได้
อู่เราเอง ใช่ใช่ครับ
อืมอืม
อ่าอ่าอ่า
ผมเป็นคันใหญ่ไง
มีของตัวเอง
อ่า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 
แล้วก็เราก็เปิดอู่แล้วก็ทำมา
เปิดอู่ ทำ modify
ครับ
รถหกล้อแบบนี้เขาเรียกว่าหกล้อเล็กเหรอ
ครับ อย่างนี้ก็คือหกล้อหกล้อเล็ก
หกล้อเล็ก
อย่างเงี้ย
อย่างอย่างอย่างนี้คือเล็กเลยมันจะมีสามไซส์มีไซส์นี้เล็กๆอย่างนี้
อันนี้คือเล็กสุด
อ่าเล็กสุด
อันนี้เล็กสุด
ต่ำกว่านี้คือกระบะ
อ่าใช่ครับผมแล้วก็มา
อ่า
อ๋อ
ไซส์ผมอย่างนี้
ไซส์กลาง
อ่าแล้วเดี๋ยวมันจะมีคันใหญ่กว่านี้อีกที่มันเป็นยางพัน
อ่าหกล้อใหญ่
หกล้อใหญ่
ซึ่งหกล้อใหญ่ติดเวลา
อ๋อ
ติดติดเหมือนกันหมดขึ้นชื่อว่าเป็นหกล้อติดครับผม
อันนี้ก็ติดเหรอ
อันนี้ติดเหรอ
แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นหกล้อเขาเขาให้ติดหมด
ตรงนี้อยู่มานานยังครับ
ผมเปิดมาได้ปีกว่า
คนที่มีรถสิบล้อหกล้อ whatever ต่างๆ modify กันเยอะไหมสังคมนี้หรือกำลังเริ่มเติบโตหรือกำลังเริ่ม
ผมว่าเยอะนะเพราะว่ารถพวกนี้เวลาทำแล้วอ่ะมันใช้งานได้ถ้าเปรียบเทียบกับกับรถเล็กๆแค่แต่งทำแรงทำ
ทำแรงทำเท่
อืมอืม
เทแต่มันทำมันทำเงินไม่ค่อยได้ไง
ทำโปรโมตตัวเอง โอเค
อืม
แต่นี่คือแรงด้วยก็ขนของได้อยู่
แต่พอพวกนี้มัน อ่าคนของวิ่งวิ่งได้อยู่ห้าตังค์ได้
ทำมาหากินได้
อ๋อ
อยู่ใช่ครับผม
อ๋
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่แรงจนเกินไปแล้วพังอะไรประมาณนี้เขาก็ยัง
อ
อืม
แบบ
ไอแบบนี้เข้าใจ
ครับ
มีแบบนี้โมเต็ม paragraph มีไหม
โหมีครับผม
โอ้โห
อ่ะถ้าเป็นรถถ้าเป็นรถ Cefiro สอง เจ
ครับ
เทอร์โบ Precision cam สองเจ็ดสองแม่งเต็ม paragraph อินเตอร์ใหญ่เกียร์ sequential เฟืองท้ายสเต็ง
อืม
สิบล้อต้องมีอะไรครับถ้าจะแรงแบบสุดชีวิต
ถ้าหกล้อสิบล้อมันมันไม่ได้มีเกียร์ซิ่งถึงขนาดนั้นแค่เกียร์เดิมๆมันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแตกแล้วเพราะเกียร์มัน
ที่แรงอ่ะ
อ่า
ใหญ่
อ่า
โอเคเขาทำยังไงให้แรงอ่ะสิบล้อเอาแรงแบบ
ถ้า
เปลี่ยน
สุดๆตอนเนี้ย
สิบล้อคอมก็เทอร์โบ
เทอร์โบ อืม
เปลี่ยนเทอร์โบใหญ่
แคม อ่าเทอร์โบใหญ่เทอร์โบ cam หัวฉีด
เทอร์โบ cam หัวฉีด
อืม
ปั๊มระบบน้ำมัน
ปั๊ม
อืม
แล้วก็ remap
ต่างจากเดิมเยอะไหม
โหคนละเรื่องเหมือนนะพี่
ขึ้นมาประมาณกี่ม้าพอได้ไหม
ผม
มันไม่มีที่ไหนวัดได้ไง
เออผมผมผมตอบไม่ถูกอะถ้าตอบไปเดี๋ยวเขาหาว่าเราโกหกอีก
เออเหรอ เออเหรอ อ๋อ
แต่มันแรงนะพี่
แรงกว่าเดิมแล้วกัน
โอ้คนละเรื่องนะ
สมมุติไอ้ไอ้จิก้าอะไรเนี่ยไอ้ใจกล้ารุ่นใหม่ๆมันกี่ม้าจากโรงงาน
สามร้อยหก
แล้วก็ทำแบบที่เอ็มบอก มันจะกลายเป็นกี่ม้า
ถ้าความรู้สึกผมผมว่าขึ้นแน่ๆต้องร้อย
ห้าร้อย
ต้องร้อยจากสามหกก็เป็นห้าร้อยฝ่า
ถ้าห้าร้อย
ฮะ
แต่ผมว่าอาจจะมากกว่านั้นด้วยแต่เรามันผมไม่มีอะไรวัดได้พี่มันไม่มีไดโน่ให้ขึ้น
แต่คุณต้องเข้าใจนะห้าร้อยแรงม้า
ครับ
แต่ torque เนี่ยแม่งคูณไม่รู้กี่เท่านะจากแรงม้า
เยอะมาก
เออใช่ท้องมันเยอะมาก
<laughs> เยอะมากรอบเครื่องมันน้อยนะแต่มัน
คือสิบล้อเนี่ย
อืม
แรงบิดมันเยอะ
ทำ ทำแรงม้าให้ได้เนี่ยทำง่ายเหมือนดีเซลอะแต่สิบล้อมันไปตายอะไรตายเกียร์
ครับ
อืม
กับน้ำหนักตัวมัน
น้ำหนักตัวมันเยอะ
เออคือจะให้เร็วแรงแบบรถซิ่งแบบ ฟู่ผ่านเนี่ยไม่ได้ แต่มันทำให้แรงแบบพวกสิบล้อได้
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหมเนี่ยตอนนี้พี่ดินขึ้นคลิปแล้วที่สหรัฐอเมริกามันมีแข่งเคยดูใช่ไหม
ถูกเลย โหชอบมากเลยพี่แต่ผมคุยเข้าไปรู้เรื่องไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรแปลว่าอะไรแต่ชอบดู
เออ
มันมีแข่งเฉพาะหัวเปล่า
มากเลย
อืม
กับกับกับลากไม้
ที่เป็น quarter mile กับลาก full load
ใช่ครับผม
นึกออกใช่ป่ะ
อืม
สองที่ประเทศบราซิลหรืออเมริกาใต้ก็จะมีการแข่งหัวลากอย่างเดียวเป็นรถ circuit
อืม
หัวลากอย่างเดียวที่บราซิลที่อเมริกาใต้เอกวาดอร์ไม่แข่งกันใน circuit เลย เร็วชิบหายเลย
อืม
แรง
แต่รถมันก็ดูเหมือนสิบล้อแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วมันเป็น space frame ละ
อืม
มันก็แค่ทรงข้างนอกเหมือนแต่แต่ข้างในก็โอ้โหคว่ำทีก็เค้งอ่ะ
อ่าอ่า
แต่ก็มี roll cage ใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วเป็นเครื่องเจ็ตก็มี
อืม
อ่าสหรัฐอเมริกาก็มีถูกป่ะแล้วเท่เคยดู quarter mile ที่ขนที่ที่เอ็มดูไหม
อืม
แค่ขนซุงแบบ full load
ตุง ไม้
ก็พอแล้วนะตรงๆแม่งแข่ง full load แล้วขึ้นเนินด้วย
ใช่
อ่าฮะ
ออกไฟเขียวเชสซีแม่งบิดรถแม่ง
บิดเลย
อืม
เบี้ยวเลยอ่ะอ่า
แต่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 ว่าอันนั้นเครื่องมันใหญ่กว่ารถบ้านเรา
อ่าเครื่องมันเครื่องเครื่องมาอ่าเครื่องเครื่องมันใหญ่
เดิมๆมาเป็นพันเป็นพันม้าแล้ว บ้านเราถ้ามากสุดก็ประมาณห้าร้อย
อ่าเครื่องมันใหญ่
อืม
เดิมๆ
กว่า
แต่เครื่องโคตรใหญ่เลย
อ่า สุดท้ายคือแข่งแบบมี tractor ข้างหลัง
อืม
tractor ไล่น้ำหนักใช้หัวลากดึง tractor ออกจากจุดสตาร์ท
อืม
tractor ก็จะมีตุ้มน้ำหนักเลื่อนไปข้างหน้าเรื่อย
ใช่พี่ ครับ
อ่า
ๆแล้วก็จนสุดท้ายไปอยู่หน้าสุดหน้าสุดของ tractor มันก็กดลงดินไอ้รถหัวลากก็ไปไม่ไหว
อืม
ครับ
แล้วเขาก็วัดระยะกันว่าใครจะได้ไปกว่าไกลไกลกว่ากันสุดท้ายก็มันเป็นรถทรงเหมือนสิบล้อแ
อืมอืม
ครับ
ต่เครื่องมันคือ วี แปด
อืม
แล้วแม่งใส่กันทีหกเครื่อง
<laughs> คือแบบรถไปเบลอ
นะเคยเห็นใช่ไหม
เคย
เลย
วีแปด
เห็นอยู่
หกตัว
อ่า
ชอบดูอยู่ครับ
มาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เออ
แต่เอาล่ะผมผมมั่นใจว่าใน Southeast Asia เนี่ยไทยถ้าทำสิบล้อผมว่ายืนหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเอาความขับแบบระห่ำแตกเนี่ยสิบล้อรถบัสผมให้อินเดียยืนหนึ่ง
<laughs>
ถูกป่ะ
ถูกเว้ยถูก
อินเดียอินโดยืนหนึ่ง
สุดเลย
สวนเลนไม่สนใครมอไซค์มาเรื่องของมึงอ่า
ไม่หลงก็ตายอ่ะ
ถ้าคุณว่าพี่ใหญ่บ้านเราเนี่ยสมัยก่อนยี่สิบปีแล้วที่เมายาขับกันเนี่ย
โหดจัด
เออ
คุณว่าเฮี้ยแล้ว
เออ
คุณไปดูคลิปอินโดอินเดียเฮี้ยกว่า
ใช่ครับ
ใช่
ล่าสุดผมดูเอาไม้ตีรถกันแล้ว
<laughs>
ไอ้เฮี้ยนึกว่ารถเป็นวัวกันแล้ว แม่งตีรถป้องแป้งไปกันนะไปกันนะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะนี่ไปเก็บความรู้สนุกสนุกนะครับ
เออ เออ
ครับ
ใกล้ถึงงานแข่งขันแล้ว Truckfest สองคันนี้ใช่ไหมที่คุณจะไปแข่ง
คันนี้ครับ
ทำอะไรไปบ้าง
กระเถิบเครื่องเลย
อืม
กระเถิบเครื่องมาไว้ตรงกลางเลยคือแบบเกือบเกือบกลางแล้ว
ธรรมดาเครื่องมันอยู่ตรงนี้ไม่หรอ
เครื่องมันอยู่ที่หัว
จริงๆแล้วสูบสูบหนึ่งมันจะอยู่ข้างหน้าสุดเลย
อ่า
แต่ว่าว่าเครื่องมันหนักไงผมก็ก็แกะแบบมาจากรถกระบะอะไรครับ
อ่าฮะ
ก็เห็นเขาทำเขาย่นเครื่องย่นเพลาย่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำทำตามเขาเพราะเราก็ไม่มีความรู้
เกี่ยว เกี่ยวกับ balance ด้วยป่ะ
ก็น่าจะมีส่วนครับผมพอเครื่องมันมาอยู่ระหว่างเนี้ยมันก็เหมือนแบบว่าน้ำหนักมันถอยมาล่างเวทมาล่างไง
อืม
เจาะ
ต้องจอดต้องจอดต้องจอด
ไม่เหมือนแบบเพื่อ
ต้องเฉาะ
โอ
การแข่งขันแล้วนะ
้
ใช่ครับ
ไม่ก็มันก็เป็นหลักสูตรง่ายๆอ่ะ
ใช่ครับ
ถอยเครื่องมาเพลาก็สั้นลง
อืม
ครับ
ถูกป่ะถ้าเครื่องอยู่ข้างหน้าน้ำหนักไม่ได้เพลายาวเพลาก็มีโอกาสขาดน้ำหนักก็ไม่ได้
ใช่ครับ
ใช่
ครับผม
อันนี้เพลาก็สั้นลงโอกาสขาดของเพลาก็น้อย
อืม
ครับ
ใช่ไหมเครื่องก็ยาวขึ้นใช่ไหม รถคันนี้ถ้าตีเป็นมูลค่ากี่บาทครับ
แบบไม่ได้มาแต่งคือแบบ
ไม่ต้องมาแต่งรถเดิม
อ่า
ประมาณสี่แสน
สี่แสน
ๆอ่าก็ไม่แพงก็ไม่แพง
สี่แสน
ได้เล่นสี่แสนบาท
อืม
สี่แสนได้เล่น
สี่แสนบาทด้านหน้าครับกันชนกันชนหน้าแต่งนี่กี่บาทครับ
ยัง ก็ชนก็ชนอย่างนี้ก็ซื้อเก้าญี่ปุ่นมาก็หมื่นหก
หมื่นหก
ก็ไม่แพง
ครับ
ก็ไม่แพง
ครับ
อืม
หนึ่งหมื่นหกพันบาทรวมไฟขาวๆไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋
ทั้งชุด
มีทั้งไฟทั้งอะไรอย่างนี้ครบเลย
ออันนี้เดี๋ยวระวังนะพอเสร็จรายการจะหายนะเพราะผมจะขโมยกลับนะ
<laughs> หายแน่หายแน่
สี
<laughs> สี่ผมผมซื้อมาเป็นลิตรแต่ว่าคนพ่นอ่ะก็คือช่างยุทธแต่เขายังไม่ได้คิดค่าพ่นเลย
ล้อพิเศษไหมครับรถเก๋งก็มีล้อฟอสล้ออะไรอันนี้เป็นล้ออลูป่ะ
อันนี้มันก็เป็นล้ออลูมิเนียมอะไรครับทั่วไป
เบากว่าเหล็กเยอะป่ะ
เยอะนะพี่ลูกหนึ่งไล่โลนะ
เบรกครับเบรกเบรก
เบรกเป็นดิสเบรก
เดี๋ยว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 
ดิสเบรก เป็นคาน
นี่อ่ะเห็นแบบแปลกๆอ่ะเอ้ย
ดิส อ่าดิสเบรกพี่
โอ้เป็นดิสเบรก
ครับ
มันเป็นดัมไหมเหรอพวกนี้มันเป็นดัมไหมเหรอโรงงานอ่ะ
มัน มันมีมันมีมานานแล้วนะพี่คานดิสเนี่ยแต่ว่าคนไทยว่าเราไม่ค่อยนิยมเพราะว่าเขากลัวว่ามันไม่อยู่แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ไม่อยู่ก็เลยลองมาใส่ดูก่อน
อ๋อเหรอ มันเป็นปั๊มของอะไรครับ
มันเป็นของฮีโน่มันเป็นคานตรงรุ่นรถฮีโน่ที่มาจากญี่ปุ่นเลย
ตัวท็อปอะตัวท็อปตัวท็อป
อ่าประมาณนั้นเป็นตัวท็อปเกียร์ออโต้อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
มีมาเป็นหลายปีนะครับ
ไม่พอพัดลมเปล่าฮะอันนี้พูดแบบหลักการความจริงเลยนะไม่มีทางที่คน
ญี่ปุ่นมา
modify รถหรือคนที่เขาว่ากันเนี่ยจะเก่งกว่าบริษัทผู้ผลิต
ใช่ครับผม
เพราะบริษัทผู้ผลิตแม่งกว่าจะออกรถมาหนึ่งคันเนี่ย
อืม ใช่
ใช่ครับ
แม่งต้อง อาร์ แอนด์ ดี เสียไปไม่รู้กี่พันล้านกว่าจะ
ทดสอบแล้วเท่าไหร่อ่ะอืม
ใช่
ได้ดิสเบรกมาชุดหนึ่งจะใส่สิบล้อ
อืม
ใช่ครับ
เออแต่แต่ผู้อาจจะเวอร์ไปแต่ก็เป็นไปได้พี่ตูน มันอาจจะเป็นข้อบกพร่องด่างพร้อย ของการทำระบบนี้ขึ้นมาซึ่งในประวัติศาสตร์ยานยนต์มันก็มีนะเชสซี
นี่
อันนี้เจาะไล่เหรอ
ครับเจาะอยากทำแค่ไม่ให้เหมือนเขาแค่นั้นเอง
อืม
บางคนเขาก็แซวเป็นสวิงอาร์ม เค อาร์
ก็เหมือน
เออ
ก็
เหมือน
แต่มันเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนก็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 เหมือนชุดดิสเออเมื่อกี้ชุดดิสลืมถามราคา
เหมือนสวิงอาร์ม เคอาร์ แล้วส่วน
เท่าไหร่อ่ะ
แปลงใส่ไปเท่าไหร่
คือมันมันมาทั้งคาเลยผมซื้อเสื้อเผามาเลยหน้าหลังสามหมื่น
เออ
สามหมื่น
เฮ้ยก็ไม่แพง
เสื้อเผาขาหน้าเส้นหนึ่งเสื้อเผาหลังเส้นหนึ่งแต่ว่าพวก
เออ
limited limited ทั้งในซื้อตั้งหาก
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
แต่ผมซื้อมาหมื่นห้า
หมื่นห้า
อ่าโอเคโอเคมีดิมีดิรถสิบล้อเดิมๆมันก็มีเต้มี
เออ
ครับมี
ไม่งั้นมันขนของไม่ได้
อืม
มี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 
โหนี่ชุบโครเมียมหมดเลยนะ
โชกโชกโชก
เออเห็นชิชก
โชคของพี่โปโปพัทเข้า เป็นสปอนเซอร์ให้
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
ครับ
ถ้าไม่สปอนเซอร์
หูรายบ้านเดี๋ยวพี่เขาค่ายใช่ครับผมเกิน
เออสองสามหมื่นนะ เออ
อืม
น่าจะเกิน
สองสามหมื่นสองสามหมื่นสองสามหมื่นนี่คือ standard สำหรับขนของเลยนะนี่ยังไม่รู้ต้องมา
อ่า
set up ใหม่เพื่อสำหรับแข่งอีกนะเพราะรถ
ใช่
ใช่ครับ
ตัวเปล่า
โอ้โห
เครื่องยนต์ครับ
นี่ทีเด็ด
เครื่องยนต์ข้างในผมยังไม่ได้ทำเลยเลย
เดิม
ผมแค่แก้แบบมาจากคันเก่าที่วิ่ง เก้าจุดสี่แต่
อ่ากี่เมตรเก้าจุดสี่อ่ะ
สองร้อยหนึ่งเมตรครับ
สองร้อยหนึ่งเมตร เก้าจุดสี่
คันนี้จะไม่เหมือนคันนู้นก็คือมันเบากว่าน้ำหนักห้าไปประมาณตันห้า
โอ้โห ก็น่าก็น่าจะเหลือ
ผมก็เลยยังไม่อยากทำในเครื่องไง
ก็เก้าสิบอ่ะเอาง่ายๆก็เก้าสิบตีกลมๆได้แน่เออเก้าสิบได้แน่
ให้มันลงสักหน่อยหนึ่งก็ดีใจแล้วครับ
หายไปตันห้า
เออ
ตันห้า
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
แต่ข้างในเครื่องไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่
มันคือเครื่องรหัสอะไร
มันคือเครื่องรหัส หก เค สองร้อยหกสิบแรงถ้าตรงรุ่นบ้านเราก็เป็นหกล้อยางพันเป็นตระกูล เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบแรง เอฟ วี เอ็ม อะไรพวกเนี้ย
อีซูซุ
อีซูซุครับผม
โอ้ header
Header เพื่อนทำมาให้ก็คือต่อชุมพร
อย่างเครื่องนี้ซื้อเชียงกงตัวเลย
ถ้าเครื่อง หก เค ตอนนี้ถ้าซื้อเชียงกงเครื่องอย่างเดียวก็อยู่ประมาณแสนสี่
พร้อม เกียร์
แสน
เกียร์อีก
ด้วย
สี่
สี่หมื่น
เกียร์ด้วย
เกียร์อีกสี่หมื่นครับ
แสนแปด
แสนห้า
แสนแปด
เออแสนแปด
ครับ
แสนแปดอ่ะมาส่วนประกอบข้างเทอร์โบครับ
อืม เทอร์โบ
เทอร์โบสูตรแปดบ้านเราธรรมดาแล้วครับแล้วก็มาใส่โครงล้อ
อ่า อ่า
อืม
เปลี่ยนใบเอาก็สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทเพิร์โห Precision ด้วย
<laughs> อันนั้นมีอันอันนั้นเมียซื้อให้
นี่
อ่า Precision ด้วย Precision ลูกนี้เท่าไหร่ฮะเวเกต
พีชัน มันคือรวมๆสองหมื่นนะมั้งพี่อันเนี้ย
สองหมื่นสาม
ประมาณนั้นครับ
เออ
ทำไมไม่ใส่เทอร์โบ Precision ไปเลยวะ
ผมก็อยากได้อยู่นะพี่อย่าให้ผมติดเครื่องก่อน
<laughs>
เดี๋ยว
สปอนเซอร์เข้าได้นะ ใครที่เป็นตัวแทน Precision เข้าหน่อยวะกูอยากเห็นสิบล้อใส่
สปอนเซอร์เข้าได้ เออ
Precision ลูกสามพันม้าอย่างเงี้ย
<laughs>
แรงเลยนะน่ะ
แล้วแต่มันต้องแต่มันต้อง for diesel ด้วยนะเออ
ใช่ครับ
เออ
มัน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 เป็น for เบนซินไม่ได้มันต้อง for diesel
ใช่
ใช่
ด้วย แล้วคลัตช์ต้องมีไหม
เป็นค่าทองแดงธรรมดาเลยพี่
ก็ custom เอาย้ำเอา
อืม
ครับย้ำเอา
กี่บาท
แผ่นคาร์จะทำตัวนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดพัน
แล้วมันใช้กี่แผ่น
อืม
แผ่นเดียวเองพี่
แผ่น
แผ่น
เหมือน
เดียวแต่แผ่นใหญ่
เดียว
อารมณ์ใช่ครับผมจะเป็นวงว่างเป็นสิบห้านิ้ว
แผ่นเดียวแต่แผ่น
โอ้โห
ทางน้ำมันพับเองม้วนเองระบบน้ำมันแต่
ระบบ ระบบน้ำมันพับเองปั๊มติ๊กของอะไรอ่ะ
ปั๊มติ๊กของเอ่อบอสศูนย์สี่ครับเป็นยี่สิบสี่โวลต์ตรงปก
ศูนย์สี่สี่
ครับเป็นเก่าญี่ปุ่น
โอเคศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่สี่ข้อเสียของมันคือร้อนพอร้อนแล้วดัง
ครับ ใช่พี่
อ่าร้อนแล้วดังต้องเอาผ้าชุบน้ำอ่ะมาพันรอบเอาน้ำแข็งวางที่อะไรห่อกันนะพันกัน
แล้วพังไปหลายตัว นั่นแหละครับ
ให้มันเย็นเออ
ใช่แล้วแข่งเสร็จต้องน้ำราด
แต่ผมไม่เคยไม่ได้มีโอกาสนั้นเลย
เออ
มันจะพังก่อนอย่างเดียวเลย
ทำไมอะ
เฮ้ยเรามันต้องชนะอยู่แล้ว
เออ
เออโอ้โห
อืม
เอ็มโหดไป
อันนี้เมียซื้อให้
โอ้โห
อาร์เอสจี
มันไม่ใช่เป็นขีด
เออผมผมอยากรู้พี่มันมีมันมีที่แบบฟางกว่านี้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
อ๋อมีแค่
ใช่ถ้าถ้าถ้าเป็นบลายบลายมี
ไซส์เดียวป่ะ มันแน่นผมไงผม
บลายมีแต่ถ้าเกิดเลคาโลจะไม่มี
นั่งลำบากใช่ไหมไง
เลคาโลก็มีแค่สองรุ่นที่ใหญ่ เอส พี จี เอ็นกับ
ใช่
Pro Position แค่
ใช่
ใช่
นั้น เฮ้ยผมอะไรซิ่งว่ะ
อะไร
เฮ้ยผมอะไรซิ่งว่ะ
ของไอ้นั่น
เฮ้ยโอ้โห
A Forward Sharp ของอเมริกา
ย่อ
อันนี้เมียก็ซื้อให้
โอ้โหเดี๋ยวต้องติดสติ๊กเกอร์ด้วยนะ
ใช่ครับ
มีวันนี้พ่อเมียให้
ใช่
สองหมื่นกว่ามั้งพี่
คุณจะบอกก็แพงบอกก็ต้องมีเท่าไหร่อ่ะเจ็ด
บอกประมาณเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
บอกเจ็ดหมื่น
เชี่ย
ประมาณสองหมื่นเก้าหมื่นแสนนึงอะ แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
หก
ยางคอนโซลไปทำไอ้นั่นอยู่พี่เป็นคาร์บอน
ขอเมียอย่างเดียวจอเอ็มจอเอ็ม
อ๋อ เออ
ผมอยากได้มากพี่แต่ว่ามันผมไม่รู้ว่าช่างไฟจะต่อได้หรือเปล่ามันเป็นสิบสองกับ
จอเอ็มใส่จอเอ็ม ต่อได
ต่อ
ยี่สิบสี่
้
ได้
อะพี่
ต่อได้สี่หมื่นกว่าบาทตัวใหม่อ่ะเอ้ยจอเอ็ม
โอ้โห ใช่ ไว้แต่มีมือสองมีขายเยอะมือสองเยอะมือสองไม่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 ถึงขนาดนั้นแต่มือสองเยอะ
ใส่จอเอ็มใส่ interface เข้าไปหน้าจอดิจิตอล
อืม โอ้โห
แต่ถ้าเกิดเหลือกว่านั้น ใส่จอโมเทค
โอ้โห
เอารูปเมียขึ้นหน้าจอเลยมึงสามารถจ้างคนที่เขียนกราฟิกอะ
ใช่
ทำเป็นรูปไม้เนี่ยเป็นรูปตีระเบิดเป็นเข็มวัดรอบงี้ได้
เออ
แล้วข้างล่างเป็นหน้าเมีย
เฮ้ยแล้วไม่แล้วแล้วเวลาถึง
ได้ได้
red line อะเวลาถึง red line อะตอนกระพริบอะเป็นหน้าเมียแบบ
เออ
ไอ้เอ็มมึงได้เลยเออ
เอ้ย ตกใจเลย ฝันแบบว่าได้ยินเสียงวันนี้ก็แล้วพอได้ยิน
จริง เออจอกับกล่องด้วยมันต้องมีกล่องด้วย
เออ
เบิร์นด้วยไง
อ่ามันต้องมีกล่องด้วย
ของพี่เฮงก็สี่แสนวะ
ก็ต้องมีสี่ห้าแสน
สี่ห้าแสน
พอ
สี่ห้าแสน
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวพี่
จอกล่องนะสี่ห้าแสน
ซื้อรถได้คันหนึ่งอะ
เออซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะพี่
เออ เอาแต่อย่าลืมคุณของพวกนี้คุณเบื่อคุณถอดไปเลยนะ
แต่มันขายได้
ขายได้ขายได้
ทันทีนะเหมือนเบาะที่ภรรยาคุณซื้อเนี่ยฉลาดใช้เงินนะ
ไปเร็วใช่ งานนี้ขายได้เลยอืม
ฉลาดใช้นะ
เข้าใจเลือก
อย่างเงี้ยเบื่อปั๊บนะกระเด้ง
ขายได้ราคาเดิมเลยนะที่ซื้อมา
ได้เลย ราคาเดิม ฉลาดใช้คุณเลือกภรรยาให้ถูกคน
เออ
ถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋ง
ไม่เหมือนพวกเราเลยวะ
สัตว์ดูไว้ฝนดูไว้
นี่ เมียซื้อให้นะ
ดูดิพี่เขาซื้อพี่พี่
เมียซื้อให้เออ
พี่ผู้หญิงเขาซื้อให้หมดเลย
เมียก็ซื้อพวงมาลัยให้
ใช่
ซื้อพวงมาลัยซื้อเบาะ
เสือบอกให้
ซื้อเบาะให้
ซื้อแพ็กเกจ
โอ้
ซื้อเกตให้
ล่าสุดแปลงหน้ามาเป็นไง
โห
อีเหี้ย
นี่เป็นแสนแล้วนะ
แม่ง
หมดไปเป็นแสนแล้วนะ
มีเกวัตไอ้นั่นอีกพีวอตอ่ะ
จริงเหรอ
จริงที่มันเป็นของแท้มันเป็นชุดเซตห้าตัว
ฟังไว้ฝนฟังไว้
เกวัตอีกโอ้มีอีกหลาย
เออ
แม่งไอ้รีโวกูเปลี่ยนหน้า
อย่าง
เออ
จากตัวโลเป็นตัวท็อปกลับถึงบ้านนึกว่าเมียจะต้องเชิดภาคภูมิใจแม่งพูดเลยแล้วไฟเก่าขับไม่ได้เหรอ
เอ้ย
ทำไมไฟเก่าใส่แล้วมันจะตายเหรอทำไมมันก็ไฟส่องสว่างเหมือนกันทำไมแล้วกระจังหน้ามันแตกกับเดิมยังไง
แล้วมึงทำไง
เงินเป็นเทาทำไงฮะ
ทำไงทำไง
มึงมึงอะไรนักหนาหยุดแต่งรถได้ปะ
เออ
ชีวิตอ่ะมึงไม่เก็บเงินไปรักษาตอนแก่เลยเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาตบคอเคสนี่มันด่ากูอย่างเงี้ย
แล้วมึงทำไงสวนดิ
ก็ขอโทษครับ
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงทรายที่ว่างเปล่า กับน้ำทะเลเท่านั้น
โถ่เอ้ย
พูดอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยเงินอยู่กับมันหมด
เอ้ย
เออจบเลย
ไอ้ห่านี่มันยังไม่รู้นะเมื่อกี้ซื้อของแต่งภายในไปพันแปด
ไม่แก้ว
นี่แหละน่ารักแฟนเขาน่ารักนะครับซื้อกันได้ก็สนับสนุนกันไปการแข่งขันได้ข่าวว่ามีคู่เชงด้วยในงาน
เออน่ารักเออสุดยอด
Truckfest แข่งกับใครอ่ะ
แข่งกันเองไงครับรถที่อู่นี่แหละ
แข่งกันเอง
กับใครกับใครกับใคร
อ๋อ
กับกับมีสองคันไม่คันส้มกับคันเรื่องอะไร
คุณก็จะเป็นคนนำทั้งคู่
ทำทั้งคู่
อ้าว ทำทั้งคู่เฮ้ยเป็นไงขึ้นอยู่กับคนขับแล้ว
ได้ไหมอ่ะ มันก็ก็จะให้เจ้าของรถขับกันเอง
อ๋อ
อ๋อ
อ่าให้เจ้าของรถขับกันเอง
เอ้ยหนุกเว้ยแต่ฝั่งนู้นเจ้าของขับ
ใช่
ฝั่งนี้คุณขับ
อืม
ก็ต่อยเขาหน่อยจะได้มีอะไรสมน้ำสมเนื้อสมน้ำสมเนื้อหน่อยหรืออู่อื่นที่ดูอยู่แล้วคันไม้คันมือ
สองแผ่น เอาแล้ว
อืม
นะครับอยู่ในโซนราชบุรี
นั่น มึงก็ท้าให้เขาเลยได้อย่างนะ
หรือใกล้เคียง ก็พร้อม
<laughs> ผมไม่ได้พูดนะ
ก็ได้หมด ก็ได้หมดนะพี่ยุทธบอกไว้เมื่อเช้า
เออ เฮ้ย
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
เฮ้ย
สกิดติดเลยเข้าใจปะ
เออ
คันหรือเปล่าอ่าสเปคเดียวกันใกล้เคียงกันได้หมด
เอ้ย
ได้หมดได้หมดนายเข้าใจเราปะ นายพร้อมนายมาเลยทักเฟซครั้งที่สองอ่ะ ฮะ นายมันไส้เหรอ เจ้าโธ
ไม่น่ารอดหรอกดูแล้ว
่ ท้าแม่งเลยท้าแม่งเลยท้าแม่งเลยท้าเลยท้าเลยท้าเลยก็ไปดูกันได้ครั้งที่แล้วสนุกมากโอ้มันสุด
เออสงสารสงสาร เออ ใช่ รถเยอะมาก
รถเยอะเยอะครับผม
ๆโอ้
เยอะมาก
เยอะมากเลยสนุก
ไม่เคยเห็นการรวมตัวของสิบล้อเยอะขนาดนี้ถ้าไม่นับไปโรงงานอุตสาหกรรมแล้วรอส่งของอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออแม่งเยอะเยอะจนเต็มลาน
ยิ่งตอนวิ่งแดกนี่โห คนมหาศาล
สุดยอดเลยนะ
ใช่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 
สุดยอดมากๆเลยแล้วก็ปีนี้ก็เป็นครั้งที่สอง
ใช่
พี่เอ็มก็จะพาคณะและทีมงานไปกันชุดใหญ่
ครับผม
เต็มพิกัด
อืม
ครับ
เต็มพารากราฟมีรถทุกเวทให้คุณได้ชี้
ครับ ส่วนมากผมจะมีแค่เป็นเวทเนี่ยหกล้อแต่สิบล้อผม
ถ้ามีสิบล้อมีฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งเขาบอกสิบล้อเขาเขาเสี่ยงคันเร่งเรามีสิบล้อไปวัดเวทเขาไหม
ผมไม่มีเลย
อืม
เอาแต่หกล้อนะเว้ยสิบล้อไม่พร้อมนี่กูส่งสารให้ก่อนเดี๋ยวคนแม่ง
มึงไม่ถามคนรับสารเลย
ไม่ต้องรับสารเพราะสิบล้อก็ไม่มี
เออเหรออ๋อโอเค
เออเดี๋ยวใจไม่ตรงกันทางบ้านบอกแข่งกับสิบล้อกูเปล่าแต่ถ้าจะแข่งกับสิบล้อพี่ได้ครับต่อมาเลย
เออ เอเอ
เออเฮ้ยเราเราต้องต่อเขาหรือเขาต่อเราวะ
มี
เพราะงั้นใครอยากเจอพี่เอ็มตีระเบิดตัวเป็นก็เจอกันได้นะครับที่
ใช่
จี ที Truck Fest ครั้งที่สองที่
ทักเฟสครั้งที่สอง ดากอนโซล่าพาร์คราชบุรีนี่
เสาร์ที่
วันเสาร์ที่สองธันวาคม
แม่งเริ่มแม่นละแม่งเริ่มแม่นละ
แม่นครับตัวเนี้ยโอ้สุดท้ายแล้วแม่นแล้วเนี่ย
เอาละวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณคุณเอ็มด้วย
ขอบคุณพี่เอ็มครับขอบคุณครับ
ที่เปิดบ้านนะครับมาให้เรารับชมการสุดยอดจริงๆผมก็เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวทักเฟซเดี๋ยวถ้า ผมบินมาจากกทมได้เราจะบินมา
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นฮอมา
อ่าฮะ
เออเดี๋ยวจะเป็นฮอแต่จะเป็นฮอกระดิ่ว
จะมาขับเหรอ อ๋อใหญ่ขนาดนี้หิ้วมาเนี่ย
เราจะฮอกระดิ่ว <laughs> วันนี้หมดเวลาพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ไหนนะ
ดากอนโซล่าพาร์ควันที่เสาร์ที่สองธันวาคม
<laughs>